อาดีอามี่สองสาวตะลุยไพร ประพันธ์โดย รอรัตติกาล สองพี่น้องในวัย17และ18ที่นั่งมองข้าวไร่ของตัวเองไปจนสุดสายตาที่ปลูกเรียงรายเป็นขั้นบันได ที่บัดนี้มันเหลืองทองสีตัดท้องฟ้าอย่างสวยงาม ทั้งสองอยู่กับตามาตั้งแต่อายุย่าง10และ11ขวบ หลังจากที่พ่อกับแม่เสียไป ด้วยพิษไข้ป่าอย่างรุนแรง ตอนนั้นเธอกับน้องสาวได้อาศัยร่วมกับคนอื่นๆในหมู่บ้าน แต่พ่อและแม่ของเธอมาอยู่ในกระท่อมไร่แห่งนี้ สมัยนั้นการรักษาก็ไม่ได้ทันสมัยเท่ายุคที่เธอกับน้องโตเป็นสาวแบบนี้ วันเวลาผ่านไปนานหลายปีทำให้อาดีกับอามี่เติบโตมากับตา ผู้มีอาชีพเป็นพรานอย่างพ่อเฒ่าจองดา บัดนี้หลานทั้งสองเริ่มโตแล้ว และตาก็แก่แล้ว ไม่รู้ว่าจะตายตามพ่อแม่เองไปเมื่อไหร่ เองสองคนจะต้องเรียนวิชาอาคมกับตาเอาไว้ อย่างน้อยเพื่อที่จะได้ป้องกันตัวและเลี้ยงตัวเองได้ ในวันที่ตาไม่อยู่ สองพี่น้องเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ไปพร้อมกับการเรียนวิชาอาคมถึง7ปี จนสามารถเข้าป่าล่าสัตว์ได้ ทั้งคู่สามารถยิงเสือสิงกระทิงช้างได้อย่างไม่ยากเย็น จนไม่เป็นที่วิตกกังวลต่อชายชรา ที่วัยเข้า70อย่างพ่อเฒ่าจองดา วันนี้สองสาวเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวกันเพียงลำพัง โดยที่มีตาคอยสานตะกร้าสานกระบุง ซึ่งอยู่ที่กระท่อมที่อยู่ห่างจากทั้งคู่ไปราว100 เมตร สถานที่เป็นเนินเขาที่สลับสูงต่ำจึงทำให้มองไม่เห็นกัน ขณะที่เก็บเกี่ยวข้าวอยู่นั้น ก็ได้มีผู้เฒ่าคนหนึ่งเดินผ่านมา ก่อนที่จะหยุดถามสองพี่น้อง
นางหนู เอ็งสองคนพอจะรู้จักบ้านพ่อเฒ่าจองดาไหม
พ่อเฒ่าจองดาเหรอจ๊ะ พ่อเฒ่าน่ะเป็นตาของข้าสองคนเองนั่นแหละ แล้วพ่อเฒ่าน่ะเป็นใคร มีธุระอะไรกับตาของข้าเหรอ
ข้าน่ะคือพ่อเฒ่าล้อซวย เป็นสหายเก่ากันกับพ่อเฒ่าจองดาตาของเอ็งนั่นแหละ ไม่ได้เจอกันนานนับ10 ปี วันก่อนเจอคนในหมู่บ้านของพวกเอ็ง ก็ได้คุยกัน จึงได้ทราบว่าสหายของข้ายังอยู่ดีอยู่ ข้าก็เลยตามมาเยี่ยมเยือนสักหน่อย
อ๋อ ตาของข้าสุขภาพแข็งแรงอยู่ ตอนนี้อยู่ที่กระท่อมนู่นน่ะ พอเฒ่าเดินไปทางนู้น จะมีกระท่อมอยู่หลังหนึ่ง ตาคงจะนั่งสานกระบุงให้ข้ากับน้อง อยู่ใต้ต้นพญาเสือโคร่งที่กำลังบานสะพรั่งนั่นน่ะ
เออ ขอบใจ ขอบใจ
ว่าแล้วพ่อเฒ่าหล่อสวยก็เดินไปตามที่ทั้งสองบอก ส่วนสองพี่น้องก็ก้มหน้าก้มตาเก็บเกี่ยวข้าวต่อไป ด้านพ่อเฒ่าจองนาในวัยใกล้70 ปี ถึงแม้ว่าหูตาจะฝ้าฟาง แต่จมูกกับประสาทรับรู้ยังดีอยู่ กลิ่นสาบเสือโชยเข้าจมูกทำเอาชายชราใจกระตุกวูบ ก่อนที่จะค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองไปเบื้องหน้า ที่บัดนี้มีเสือโคร่งลายพาดกลอน ยืนจังก้าห่างออกไปไม่ถึง10 วา ระยะนี้ที่มีเพียงมือเปล่ากับมีดพระสำหรับตัดไม้จัดสาร คงจะไม่สามารถรับมือกับเสือร้ายที่จ้องเขม็งอยู่เบื้องหน้า วาระสุดท้ายของพรานไพรอย่างแกคงจะมาถึงแล้ว สมัยที่เป็นพรานแกก็ฆ่าชีวิตเขาเอาไว้มาก แต่เมื่อเขาจะมาเอาชีวิตนั้นก็ไม่แปลก แต่จะให้หลับตารอรับความตายนั้นก็คงจะผิดวิสัยพรานเกินไป ในใจบริกรรมคาถา ในมือยังคงเงื้อง่า ทันทีที่มัจจุราชกระโจนเข้ามา พรานเฒ่าชราก็ฟันสวนออกไปทันทีที่กลางแสกหน้า เสียงนั้นดังสะท้านไปถึงสองสาวที่กำลังกลับมากินข้าวเที่ยงกันพอดี พี่อาดี เสียงเสือมาจากทางกระท่อมนี่ ตา ตา โธ่รีบไปกันเถอะอามี่ สองพี่น้องที่บัดนี้วิ่งมาอย่างไม่คิดชีวิต บัดนี้เหลือเพียงร่างที่ไร้วิญญาณของผู้เป็นตาที่นอนหายใจรวยริน ในมือยังถือมีดพระที่เปื้อนไปด้วยเลือด นั่นย่อมแสดงว่าเสือตัวนั้นมันต้องได้รับบาดเจ็บเป็นแน่ ตา ตา ตาจ๋า ตา สองมือที่เหี่ยวย่นสั่นระริกพยายามยกขึ้นมาหาหลานสาว แต่แล้วมัจจุราชก็กระชากเอาลมหายใจไปจากแก มือนั้นตกราบลงกับลำตัว ตา ตา อามี่ เอ็งจัดการทางนี้เถอะนะ ข้าน่ะจะไปจัดการตามไอ้เสือนั่นเอง เธอเดินออกไปก้มๆเงยๆ มองดูร่องรอย ปรากฏว่ามันมีเพียงรอยเท้าเสือที่เดินไปเท่านั้น นั่นก็หมายความว่า เพียงเท่านี้ เธอก็เข้าใจอะไรทุกอย่าง เพราะเฒ่าคนนั้นเป็นเสือสมิง เธอรีบกลับมาหาน้องสาวอีกครั้ง แย่แล้วอามี่ แต่เฒ่าคนที่มาถามถึงตาเป็นเสือสมิง ฮะ จริงเหรอพี่อาดี โธ่เราบอกทางให้ฆาตกรมาฆ่าตาของเรา เอ็งว่าไหมว่าเรื่องเนี้ยมันต้องมีเงื่อนงำอะไรบางอย่าง ยังไงเหรอพี่อาดี มันถามถึงตา นั่นก็ย่อมแสดงว่ามันต้องรู้จักตาเป็นอย่างดีเป็นแน่ จริงด้วย ตากับมันคงจะต้องรู้จักกัน แต่ข้าน่ะไม่เชื่อหรอกว่าตาจะทำอะไรไว้กับมัน แต่เรื่องในอดีตน่ะเราไม่รู้หรอกนะ เอาอย่างนี้เอ็งไปตามพรานพาโลมา แล้วให้แกน่ะจัดการเรื่องทางนี้ แล้วเราไปด้วยกัน อามี่วิ่งเข้าไปยังหมู่บ้าน เพื่อไปแจ้งข่าวให้กับพรานพาโล
ฮะ ที่สูว่าเป็นความจริงหรืออามี่ ไปกันเถอะพวกเรา ไปจัดการเรื่องศพของพ่อเฒ่าด้วยกัน
เมื่อมาถึงกระท่อมก็พบกับศพของพ่อเฒ่าจองดา ที่บัดนี้อาดีได้เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วนำร่างของแกวางไว้บนผ้าห่ม ข้ากับอามี่ขอขอบคุณหมูสูทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะฝังพ่อเฒ่าด้วยกัน แล้วพรุ่งนี้เช้าข้ากับอามี่จะออกตามล่ามันเอง
พวกข้าจะปล่อยให้สูไปกันสองคนได้ยังไงกัน พวกข้าจะออกติดตามไอ้เสือผีตัวนี้ไปด้วย
หมู่สูต้องดูแลคนในหมู่บ้าน เพราะเราน่ะไม่รู้ว่ามันจะตลบหลังข้าเข้ามาจัดการคนในหมู่บ้าน ตอนที่หมู่เฮาไม่อยู่ ชาวบ้านน่ะจะไม่มีที่พึ่งเอา แล้วอีกอย่างข้าวของของข้าเก็บเกี่ยวได้ไม่มาก ฝากสูดูแลเก็บเกี่ยวและแบ่งกันเถอะนะ เมื่อจัดการทุกอย่างตามที่ตกลงกันแล้ว ในคืนนั้นสองพี่น้องก็เก็บข้าวของและเครื่องกระสุน รวมถึงกระสุนที่คนในหมู่บ้านนำมาแบ่งให้อีกคนละไม่น้อย รุ่งสาง กลิ่นเนื้อย่างหอมฉุย และข้าวสวยร้อนๆ ก็ส่งกลิ่นหอมกรุ่นออกมาจากครัว เมื่อจัดการเรื่องต่างๆจนแล้วเสร็จ ก็หันมาหยิบปืนลูกซองคู่กาย ก่อนที่จะลาพ่อเฒ่าจองดา อันเป็นตาของเธอ แล้วก็ออกเดินทางไปในทันที ตามรอยเลือดของมันที่หยดไปตามพื้นและใบไม้ที่ร่วงตามพื้นและกอหญ้า อากาศยามเช้าที่มีแสงแดดอ่อนสาดส่องลงมา ดูสดชื่น ผ่อนคลาย เสียงนกร้องประสานกัน มันคงฟังเพลินไม่น้อย หากว่าจะไม่มีเรื่องร้อนใจ ให้รีบทำกันแบบนี้ ธรรมชาติกลางขุนเขา สองพี่น้องเดินย้อนกลับไปตามเส้นทาง ทั้งสองเริ่มแกะรอยจากกลุ่มหยดเลือดที่มองเห็นบนพื้นและตามกอหญ้าอย่างชัดเจน เมื่อแหวกโพรงรกเรื้อยที่มองเห็นหยดเลือดสีแดงเป็นทาง ส่วนบนพื้นดินอ่อนก็ปรากฏรอยเท้าของเสือโคร่งขนาดใหญ่ไว้ให้พอตามรอยได้โดยง่าย กระทั่งเมื่อแหวกทางถึงหลังกอต้นพิกุลเบื้องหน้าก็พบกับรอยเลือดกองใหญ่บริเวณรอบๆกิ่งไม้และใบไม้เหมือนถูกกดทับจนแบนราบลู่แนบไปกับพื้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาสันนิษฐานว่าจุดนี้เจ้าเสือที่กำลังบาดเจ็บน่าจะหยุดพักเพื่อจัดการกับแผลของมัน สองพี่น้องตามรอยนั้นไปอย่างระมัดระวัง จนรอยเท้าเสือมันอันตรธานหายไปทิ้งไว้เพียงรอยเท้าของมนุษย์ที่ก้าวย่างเดินต่อไป ทางเริ่มชันขึ้นเมื่อรอยที่พบปีนลัดเลาะขึ้นไปตามทางสู่เขตหลังดอยถ้ำหลวงภูเขาหินสลับกับหญ้าสีเขียวแสงแดดเริ่มร้อนขึ้นตามลำดับ ความสว่างจ้าทำให้มองเห็นสภาพป่าโดยรอบได้อย่างชัดเจนบางครั้งจำเป็นต้องหยุดเป็นช่วงๆเมื่อรอยที่ติดตามมาได้อันตรธานหายไป อาจจะเพราะลักษณะพื้นที่ ที่เป็นเพราะพื้นดินที่แข็งต้นไม้ส่วนใหญ่ก็เป็นไม้ตระกูลไม้กอและต้นสนป่าเมื่อไต่ขึ้นทางชันได้พักใหญ่ก็ขึ้นมาถึงบริเวณสันเขาทางเดินเริ่มเดินสบายมากขึ้นเพราะไม่ต้องใช้กำลังในการปีนป่ายมากนัก มองไปเห็นป่าของประเทศเพื่อนบ้านที่เขียวขจี พี่อาดีพี่คิดว่ามันจะข้ามเขาไปป่าฝั่งนู้นหรือไม่เท่าที่ดูจากรอยของมันพี่ว่าคงยังหรอกนะและอีกอย่างแผลจากที่ตาของเราได้ฝากมันเอาไว้น่าคงจะฉกรรจ์ไม่น้อยเลยทีเดียวดูรอยนั่นสิสันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นอีกจุดที่เสือร้ายน่ะใช้เป็นเส้นทางผ่าน ทั้งสองพิจารณาดูรอยอื่นๆที่ปรากฏอีกหลายจุดแล้วตามรอยนั้นไปอย่างระมัดระวังค่อยๆสอดสายสายตาไปโดยรอบให้ถี่ถ้วนเพราะแม้สภาพภูมิประเทศช่วงนี้จะโล่งโปร่งไม่ค่อยมีไม้ใหญ่มองเห็นรอบด้านได้อย่างถนัดชัดเจนแต่ก็เต็มไปด้วยหญ้ารวมถึงก้อนหินขรุขระก้อนใหญ่ที่มีเกลื่อนไปทั่วบริเวณมีกองหินขรุขระตะปุ่มตะป่ำสลับแทรกอยู่ตลอดแนวเงาของเขาสูงอีกด้านผ่าทาบบดบังแสงอาทิตย์ยามบ่ายเอาไว้ทำให้มองไกลๆเหมือนคนระบายสีเอาไว้เวลาบ่ายแล้วสองพี่น้องถึงแม้จะตกอยู่ในความเศร้าโศกเพียงใดแต่การที่จะทำบางสิ่งให้ลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์แบบมีประสิทธิภาพนั้นร่างกายต้องพร้อมพออิ่มจึงรีบแกะรอยต่อไป อย่างไม่ให้เสียเวลา การแกะรอยที่ต้องใช้ทั้งความชำนาญและความอดทน ไม่ได้ทำให้ทั้งสองท้อแท้หรือย่อท้อเลยแม้แต่น้อย ความมุ่งมั่นและความแค้นมันเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับทั้งสองให้ก้าวเดินอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ความชำนาญที่เกิดมาจากการฝึกฝนและมีวินัยกันมาตั้งแต่เด็ก บางครั้งก็เกือบเอาชีวิตไปทิ้งให้กับสัตว์ป่าที่มีสัญชาตญาณเป็นนักล่าและความฉลาดเป็นกรด เมื่อผ่านที่ราบบริเวณหุบเขา และตัดขึ้นไปยังบริเวณป่าย่อมๆที่มีต้นเต็งรังสูงตระหง่าน กวางป่าตัวหนึ่งวิ่งทะเลอทะล่าผ่านหน้าสองสาวไปอย่างว่องไว ทำเอาต้องรีบยกปืนเล็งตาม บางครั้งไก่ฟ้าก็บินผ่านวูบไปทางด้านหน้าเมื่อตกใจกับเสียงของผู้มาเยือน ป่านี้มีต้นกอป่าขึ้นอยู่หลายต้น สลับกันเป็นไม้พุ่มเตี้ยที่ขึ้นอยู่ตามซอกหิน เหงื่อที่ไหลลงมาเป็นทาง เพราะสภาพอากาศที่ร้อนทำให้สองสาวต้องพักจิบน้ำอยู่หลายครั้ง บางช่วงก็มีต้นกอป่าบดบังแสงสุริยาเอาไว้ สลับกับต้นสนสูงชะลูดที่บดบังทัศนียภาพ ด้านข้างร่างของน้องสาวที่ก้มๆเงยๆกำลังหารอยที่หายไปได้อยู่ครู่ใหญ่ ก็พลันต้องสะดุ้งตกใจจนรู้สึกเย็นวาบไปทั้งไขสันหลัง เมื่อเงาดำร่างหนึ่งกระโจนออกมาจากแนวของต้นกอป่าและต้นสนที่ขึ้นเรียงรายอยู่ด้านหลัง ในระยะห่างกันไม่ถึง5 วา ลำกล้องของปืนลูกซองไม่ทันได้ประทับก็แผ่เสียงกัมปนาทออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อหันกลับมาในวินาทีนั้นร่างกายที่พุ่งเข้าใส่กระโจนผ่านวูบเฉียดไปอีกด้าน ทั้งสองย่อตัวลงแล้ว หันตามศัตรูที่เข้าโจมตี แล้วรีบหักลำกล้องล้วงเอาลูกปืนมาบรรจุใหม่ทันที อย่างคล่องแคล่ว เจ้าลายไม่รอให้เธอได้มีเวลายิงออกไป ด้วยความที่มากันสองคน เมื่ออาดีเปลี่ยนกระสุน อามี่ก็ซัดเข้าให้ มันกระโจนหายวับไปกับแนวก้อนหินใหญ่ด้านข้าง สองสาวรีบออกตามไปทันที หลังจากที่เปลี่ยนกระสุนนัดใหม่ เข้ารังเพลิงเรียบร้อยแล้ว ทั้งคู่ก็เห็นพ้องต้องกันว่าต้องเป็นไอ้ตัวนี้แน่ๆ บาดแผลที่บาดผ่านใบหน้า ยิ่งย้ำถึงความชัดเจนเป็นที่สุดว่าเจ้าตัวนี้คงถูกพ่อเฒ่าจองดา ฟันจนได้รับบาดแผลต้องเป็นเจ้าตัวนี้เป็นแน่เพราะที่หน้าของมันเป็นแผลฉกรรจ์พาดผ่านดวงตาข้างซ้ายปกติโดยธรรมชาติของเสือโคร่งมักจะหลีกเลี่ยงมนุษย์ไม่กล้าจะเข้าโจมตีหรือเข้าทำร้ายก่อนหากไม่เพราะอาการบาดเจ็บจนไม่สามารถหาอาหารได้หรืออายุขัยที่มากขึ้นจนล่าเหยื่อได้น้อยลง เขาช้างคลานอยู่บนพื้นที่สูงทำให้ต้นไม้และพันธุ์พืชมีลักษณะจำเพาะป่าจึงไม่มีความลึกมากแต่ก็สลับซับซ้อนด้วยก้อนหินและไม้พุ่มบัดนี้รอยเท้าของเจ้าป่าหรือรอยเท้าของมนุษย์ก็ไม่ปรากฏให้เห็นมันได้หายไปท่ามกลางดงต้นพญาเสือโคร่งและโขดหินขรุขระพยายามมองหาร่องรอยเท่าที่พอจะปรากฏให้เห็นและในวินาทีนั้นร่างหนึ่งก็พุ่งผ่านหลังแนวดงต้นนางพญาเสือโคร่งเบื้องหน้าไปอย่างรวดเร็วอามี่ระวัง พี่สาวร้องบอกและหันปากรำก้องไปตามร่างนั้นแล้วลั่นไกออกไปทันที กระสุนนัดล่าสุดที่ปล่อยออกไปไม่สามารถจะทำอะไรมันได้มันยังคงว่องไวรวดเร็วสามารถหลบหากระสุนลูกปลายไปได้เพียงแค่แวบเดียวไวเท่าความคิดเสียงย่ำดังกรับแกรบของกิ่งไม้แห้งและพงหญ้าด้านข้างใต้ต้นนางพญาเสือโคร่งต้นหนึ่งก็ปรากฏร่างไอ้ลายพาดกรที่มันยังคงวนเวียนหาโอกาสที่จัดการกับสองพี่น้องมันพุ่งพรวดเข้าเล่นงานสองสาวทันทีทั้งสองกระโจนออกด้านข้างไปคนละทางจนแทบจะในทันทีแต่สติที่ยังคงครบถ้วนไม่ตื่นตระหนกและการเตรียมพร้อมอยู่ก่อนแล้วปืนลูกซองในมือก็ระเบิดกระสุนออกมาจากปากกระบอกเหล็ก เข้าหาเป้าหมายอย่างรวดเร็วร่างนั้นพยายามเบี่ยงหลบแต่ช้ากว่าลูกตะกั่วกลุ่มใหญ่ที่เข้าเจาะบริเวณต้นขาด้านซ้ายมันคำรามก้องออกมาอย่างเจ็บปวด อามี่ก็ซัดเข้าไปอีกหนึ่งนัด แต่มันก็อาศัยความไวกระโจนหายลับไปทางเนินดินที่ลาดชันหลังต้นนางพญาเสือโคร่งอีกครั้ง พี่อาดีเขาว่าเวลานี้มันใกล้ค่ำแล้วเราคงต้องปีนขึ้นไปอยู่บนคาคบไม้กันก่อนแล้วล่ะ ก็ดีเหมือนกันนะหากค่ำมืดไปกว่านี้จะลำบากสายตาเราน่ะสู้มันไม่ได้หรอกนะเพราะมันเป็นสัตว์หากินกลางคืนมันมองเห็นในที่มืดแต่เราน่ะไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วเราจะเอาต้นไหนกันดีล่ะพี่ที่มันใหญ่พอให้เราขึ้นไปอาศัยพักในคืนนี้ อาดียังไม่ตอบแต่ก็หันรีหันขวางแล้วก็ไปเจอเข้ากับต้นหนึ่งที่สูงชะลูดขึ้นไป แต่ช่วงบนราว10 เมตร มันก็แตกกิ่งก้านสาขาแผ่กระจาย พี่คิดว่ามันจะกระโจนขึ้นมาได้ไหมน่ะ ได้แน่นอน ยิ่งมันจำแลงร่างเป็นมนุษย์ได้ มันก็คงปีนได้ว่องไวอยู่หรอกนะ แต่เอ็งเชื่อเถอะ ยังไงเสีย เสียงกับกลิ่นมันน่ะจะปลุกเราเอง ก็จริงสินะ ถ้าอย่างนั้นเราขึ้นไปอยู่ข้างบนกันก่อนเถอะ สองสาวทำเขตอาคมเอาไว้ ก่อนที่จะปีนขึ้นไปอยู่บนคาคบที่ค่อนข้างจะสูงและแข็งแรง อามี่ เอ็งขึ้นไปอยู่บนคาคบนั้นนะ พี่จะอยู่ตรงนี้เอง ไม่นานนัก แสงสุดท้ายก็ลับไป ความมืดเข้ามากลืนกินอย่างรวดเร็ว ยิ่งเป็นเดือนพฤศจิกายน เป็นต้นฤดูหนาว มวลอากาศเย็นพัดมาจากประเทศจีน หอบเอาความหนาวเย็นแผ่กระจายไปทั่วบริเวณภาคเหนือ ทำให้บริเวณบนเขาที่ดอยช้างคาน หากว่าเป็นเดือนธันวาคม หรือมกราคม น้ำค้างที่จับอยู่บนยอดหญ้าจนแข็งตัวราวกับหิมะในต่างประเทศ แต่บ้านเราเรียกว่าแม่คะนิ้ง มันหนาวเหน็บจนยากเกินจะบรรยาย ถึงแม้จะใส่เสื้อหนาว หมวก ถุงมือถุงเท้า แต่ยามเมื่อลมพัดมา แต่ละครั้งราวกับถูกมีดกรีดลงไปยังผิวเนื้อ เสียงป่าเวลานี้เงียบสงัด ไม่มีสิ่งใดที่จะบ่งบอกว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่แถวนี้ นั่นเท่ากับว่าอันตรายอยู่รอบตัวเธอนี่เอง มันอาจจะอยู่จุดใดจุดหนึ่งที่กำลังรอจังหวะ แต่ไม่มีโอกาสที่จะลงมือ จวบจนเสียงไก่ป่าขันมาทุกทิศทางที่ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น สองพี่น้องลงมาจากคาคบไม้ วันนี้เราจะต้องตามมันและไม่ให้พลาดโอกาสอีกเป็นอันขาด จ้ะพี่อาดี ทั้งสองรีบเดินตามลงไป เนินที่ลาดต่ำลงคล้ายเป็นตลิ่งสูง พาร่างของสองสาวถลายลงไป รอยเลือดคราวนี้มองเห็นได้อย่างถนัดชัดเจนตลอดทาง ทั้งสองไต่ลงมาเรื่อยๆ จนเข้าสู่ดงของต้นไม้กอป่าอีกครั้ง มันมีเรือนยอดค่อนข้างโปร่ง ขึ้นอยู่กระจัดกระจายทั่วบริเวณ อากาศเย็นลงไม่มากในยามเช้า สองสาวไม่คิดจะถอยกลับ เพราะมันเป็นโอกาสเดียวที่จะติดตามมันได้ รอยแผลที่พวกเธอได้ฝากเอาไว้ คงทำให้มันอาการสาหัสเอาการ หากปล่อยไว้แบบนี้ มันหนีรอดไปได้ ก็อาจจะเป็นภัยต่อคนและสัตว์ที่เข้ามาใกล้ หรือหากมันบาดเจ็บจนถึงตาย ก็จะได้เป็นการไม่ต้องทรมานกันอีกต่อไป เมื่อคิดได้อย่างนั้นจึงได้แต่มุ่งมั่นต่อไป แม้จะเหนื่อยจนการติดตามมาเกือบตลอดทั้งวัน อีกทั้งความตึงเครียดที่เกิดจากการถูกลอบเข้าเล่นงานอยู่บ่อยครั้งจนประสาทแทบจะเขม็งเกลียวไปหมด ฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายรุกไล่ไม่ถอย อีกฝ่ายก็หลีกเร้นและลอบเข้าโจมตี หากเป็นการต่อสู้ในสนามประลอง ก็เรียกได้ว่าสูสี ผลัดกันรุกผลัดกันรับ อยู่ที่ว่าใครจะพลาด สองสาวย่องไปตามแนวไม้ที่รายล้อมรอบด้าน รอยเลือดสดๆที่เปรอะสังเกตเห็นได้โดยง่าย ซึ่งมันหยดและเปรอะไปตามพื้น พวกเธอเดินไปอย่างระแวดระวังอย่างที่สุด ใต้ร่มเงาที่รกครึ้มของยอดไม้ ที่ประสานด้านบนยังผลให้แสงไม่สามารถส่งลอดลงมาไปยังบริเวณด้านล่างได้เท่าที่ควร เบื้องหน้ามีขอนไม้ใหญ่ สภาพผุพังโค่นขวางทางเดินเอาไว้ เมื่ออาดีมองสำรวจไปจนทั่ว แต่ด้วยความสะดวกของมุมที่ร่มไปจนถึงที่รกทึบ ทำให้ไม่ทันได้สังเกตศัตรูที่แอบซ่อนซุ่มดูอยู่ ช่วงจังหวะที่เหลียวมองและหันหลัง เพราะเสียงกิ่งไม้แห้งที่ดังมา เจ้าลายก็กระโจนวูบจากมุมมืด บริเวณโคนต้นไม้ เข้าเล่นงานในทันที แม้มันจะบาดเจ็บทั้งบริเวณขาด้านหน้าและสะโพก แต่ใบหน้าและความว่องไวก็ไม่ได้ลดลงไปด้วยเลย อาดีและอามี่เหนี่ยวไกล แต่เพราะการโจมตีอย่างรวดเร็วทำให้กรงเล็บและอุ้งเท้านั้นตบกระชากจนถึงตัวก่อน จึงพลาดโอกาสในการสังหาร เพราะมัวพะวงกับกรงเล็บแหลมคมที่วาดเข้ามาหาตน ทั้งจากปล่อยกระสุนไปแล้ว รีบกระโจนพุ่งหลบข้ามขอนไม้แห้ง อุ้งเท้าที่ฟาดตะปบลงมานั้น พลาดเป้าไปโดนเนื้อไม้ที่แห้งกรอบนั้นแตกกระจาย สองพี่น้องเมื่อจวนตัวไร้ทางหนี จึงถลายตัวมุดเข้าข้างใต้ขอนไม้ ที่เป็นช่องแคบๆพอดีตัว ในจังหวะที่ไอ้ลายกระโดดขึ้นคล่อมมาบนขอนไม้ พยายามจะใช้คมเขี้ยว งับเหยื่อที่อยู่ข้างใต้ โชคที่ไม่เข้าข้าง สองสาวไม่ทันได้ใส่กระสุนนัดใหม่ได้ทัน มิหนำซ้ำยังเข้าไปอยู่ในที่แคบอีก ความตื่นเต้นและกดดันทำเอาเหงื่อการไหลโทรมกาย วินาทีแห่งความเป็นความตายของพวกเธอ ที่พยายามยักแย่ยักยัน เปลี่ยนกระสุนได้จนสำเร็จ และพลิกร่างให้นอนหงาย แต่ทว่าคราวนี้เสียงแผดกัมปนาทจากสิ่งที่อยู่ในมือก็สำแดงอานุภาพทันที กลุ่มเม็ดตะกั่วพุ่งเจาะเข้าบริเวณกลางอกของพยัคฆ์ร้ายที่กำลังเดือดดาลได้อย่างพอเหมาะพอเจาะ ร่างนั้นกระเด็นกลิ้งทรุดตัวม้วนลงไปกับพื้นในระยะที่ห่างจากทั้งสองไม่เกิน3 วา มันกระตุกเล็กน้อยก่อนที่วิญญาณจะหลุดลอยออกจากร่าง สยบความเกรี้ยวกราดและฤทธิเดชที่เคยมีไปตลอดกาล ร่างนั้นค่อยๆกลับคืนมาเป็นตาเฒ่าหล่อสวย ที่มาถามหาพ่อเฒ่าจองดาตาของพวกเธอ บัดนี้ทั้งคู่ได้จบชีวิตลง เรื่องบาดหมางในอดีตก็ไม่จำเป็นต้องรับรู้ อาดีกับอามี่นอนแผลล้าหมดเรี่ยวแรง พร้อมกับถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก รอยแผลที่เกิดจากกรงเล็บอันแหลมคมตามแขนและตามส่วนต่างๆ ที่โผล่พ้นรัศมีของขอนไม้ออกมานั้น มีเลือดไหลซึมออกมาเรื่อยๆ สารรูปดูสะบักสะบอมทั้งคู่ สองพี่น้องผลัดกันทำแผลที่ไม่ลึกมาก แต่เล็บเสือก็สร้างความเจ็บปวดเหมือนกับว่ามันมีพิษ ทั้งที่จริงๆแล้วมันคือเชื้อแบคทีเรีย เพราะมันมักจะใช้สองขาหน้าจับเหยื่อในเวลาที่กินอาหาร และเหยื่อพวกนั้นจะเน่าเสียแล้วเป็นส่วนใหญ่ จึงทำให้แผลเกิดการอักเสบและบวมช้ำ แต่สองพี่น้องก็มีสมุนไพรที่จะจัดการกับเรื่องนี้ได้ เมื่อโรยสมุนไพรและพันแผลแล้ว ทั้งคู่จึงได้กลับออกจากป่าสู่กระท่อมของเธอ ตาจ๋า ข้าสองคนได้แก้แค้นให้ตาแล้วนะ ขอให้วิญญาณของตาไปสู่สุคติเถอะนะ